หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคมาเล่าให้ฟังกันครับ ส่วนใหญ่หลวงพ่อพรหมจะปลุกเสกวัตถุมงคลหลังเที่ยงคืนไปแล้ว โดยเอาวัตถุมงคลต่างๆใส่ลงในบาตรถ้ามีเทียนชัยหลวงพ่อจะจุดเทียนชัยหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์แล้วนำเทียนชัยวนโดยรอบวัตถุมงคลเก้ารอบ แล้วจึงเอาแป้งดินสอพองมาเจิมที่วัตถุมงคลเอามือคนไปรอบๆโดยที่หลวงพ่อลืมตาเพ่งกระแสจิตอัดพลังต่อมาก็เอาน้ำพระพุทธมนต์ประพรมวัตถุมงคลทั้งหลายแล้วจับภาชนะที่ใส่วัตถุมงคลเพ่งกระแสจิตอีกครั้งจนกระทั่งวัตถุมงคลเหล่านั้นมีรังสีพุ่งออกมาจึงเอาน้ำพระพุทธมนต์ประพรมวัตถุมงคลอีกครั้งจึงเสร็จพิธี เราจะสังเกตได้ว่าพระเครื่องเนื้อผงของหลวงพ่อหลายรุ่น จะมีรอยบิ่นเล็กบ้างใหญ่บ้างเพราะเกิดจากหลวงพ่อเอามือคนนั่นเอง วัดช่องแค ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลช่องแคเป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โดยหลวงพ่อพรหมถาวโรพระเกจิชาวพระนครศรีอยุธยาหลังจากที่ท่านได้แวะธุดงค์ที่บ้านช่องแคขณะที่นั่งสมาธิในถ้ำ ท่านได้เกิดปัญญาขึ้นโดยฉับพลันท่านจึงได้สร้างวัดขึ้นและถวายเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาปัจจุบันศิษยานุศิษย์นำร่างที่ละสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อพรหมถาวโรมาให้ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาได้กราบไหว้ที่วัดบุญญาภินิหารปรากฏ มีศิษย์ของหลวงพ่อพรหมคนหนึ่งถูกเกณฑ์ทหารและได้รับเลือกเป็นทหาร ได้มากราบหลวงพ่อพรหมท่านได้มอบสิ่งหนึ่งให้ก็คือผ้าขาวม้าโดยได้จานยันโสรสด้วยมือท่านเองหลังจากนั้นศิษย์ผู้นี้ได้ถูกฝึกและส่งไปเป็นทหารปราบปรามผู้ก่อการร้าย ในสมัยก่อนนั้นผู้ก่อการร้ายชุกชุมยิ่งกว่ายุงเสียอีกและศิษย์ผู้นี้ทุกครั้งที่ได้ลาดตระเวนจะนำผ้าขาวม้าผืนนี้ผูกเอวไว้ และวันหนึ่งได้เกิดเรื่องเข้าจนได้ กองลาดตระเวนที่ชายผู้นี้อยู่ปะทะกับผู้ก่อการร้ายเข้า โดนยิงด้วย เอ็ม สิบหก พรุนทั้งร่างเจ้าตัวสลบเข้าใจว่าตายเพื่อนๆทหารก็เข้าใจว่าตายเช่นกันพอจะนำร่างศิษย์ของท่านกลับแทบไม่เชื่อสายตาตนเองเสื้อพรุนไปทั้งร่างแต่กระสุนไม่ระคายผิวเลยแม้แต่นิดเดียวแถมยังมีลมหายใจอยู่